ทุบจบกค่ะพี่น้อง ทุบจบกไปคั่ว นี่ค่ะ เปลือกก็เอาไว้ เอาไว้ติดไฟได้ค่ะพี่น้อง ติดไฟเฮ็ดถ่านก็ได้ โทรศัพท์ก็ชาร์จ ซำสิเข้า เพราะว่าเราไปเยี่ยมบ้านเพื่อนตลอดเนาะ โทรศัพท์ก็เลยเบิด แบตก็เลยเบิดแหน่ค่ะพี่น้อง บ่เห็นหน้า เห็นแต่หัวมัน <laughs> ตัวอะไรหรอกเข้าไป เขาเรียกอะไรนะ ภาษาลาว ภาษาอีสานเขาเอิ้น ขี้เกียจ เอิ้นว่าขี้เกียจ ภาษา เอ้อ ภาษากลาง ภาษาไทยเขาเอิ้น อาจสิเอิ้นว่า จิ้งจกมั้งเนาะ แต่ฝนก็บ่รู้ นะพี่น้อง ทุบจบก ไปคั่ว ทุบแล้ว ทุบจักหน่อยก็สิไปอาบน้ำหั้นแหละ ร้อนค่ะพี่น้อง อากาศร้อน ร้อนมากมาก ก็สิมี ดีแหน่บ่ดีแหน่จั่งซี้ค่ะ ดี เปลือกเขาก็เอาไว้ติดไฟได้ค่ะ อืม บางหน่วยก็ทุบยาก บางหน่วยก็ทุบง่าย อืม ดีไหมเนี่ย เน่าค่ะ อืม ดีอยู่ค่ะ ดี ดี เอาไว้ตากคั่วกินเจ้าของค่ะ บ่ได้ขายเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยได้ หายากค่ะ ได้บ่หลายเนาะ อืม อืม มันจะดีค่ะพี่น้อง แดดกำลังเริ่มบดค่ะ เมื่อกี้แดดจ้าแรง แดดกำลังบก แดดกำลังลด ผู้ลางคนเพิ่นมาฟังสาวฝนเว้าภาษาลาวเพิ่นก็ ภาษาอีสานน่ะเพิ่นฟังบ่ออกเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ฟังบ่ออกค่ะพี่น้อง ก็ถ้าเว้าภาษากลางก็จั่งใดล่ะ ก็ตกละ ไอ้ อีสานคือเก่าค่ะ ก็เลย นี่ ร้อนคัก ดี เอ๊ะ โอ๊ย ถูกมือเจ้าของ อืม พลาดไม่ได้เลย โดนมือตัวเองเนี่ย นี่นะ เคาะบ่แรง เน่าค่ะพี่น้อง เน่า ถูกมือเจ้าของ <laughs> แต่ก็บ่แรงดอก อือ ก็ดีค่ะ เผลอบ่ได้นะ บางหม้องก็แข็งค่ะ ก็ทุบยากแหน่เนาะ